ต้องไปออกไงก้อนนั่นก็ได้ตัว
สามมาสามมาปล่อยมันเลย
นู่นของดีเขาล้างไว้นู่นน่ะ
เออยางมาเองเลยพุ่น
ไหน
ยางมาเองเลย
ยางมาเลยดิสามมันยางมาเลย ลุง ลุงพี่ดันตูด <coughs> ยายจับคอมันเสร็จที่ดันไปผีที่เอาเข้าดันออกไปดัน
นี่ไป
ลุงพี่ดันมานี่
ไหนมาสิ มาสิหัวสักดิ
ลุงพี่ดันมานี่เออนั่นดันไปนี่
ถึงไหมถึง
ไม่ถึงหรอกปล่อยมันก่อนปล่อยมันเลย
เออเออนั่นนั่นหัวสัก
<coughs> ปล่อยก่อนปล่อยก่อน
ก็ก็ไม่ปุ่นอีกที่มัน
เดี๋ยวแล้ว
จะเดินไปไหนจะเดินไปไหน จะเดินไปไหน
เงยเงยเงยผิดทาง
นมนมนมอยู่ไหน
เงยถอยหลังไป
ดึงออก ดึงออกก่อน
ถอยหลังไปอ่าอ่า
ถอยมา
เงยนะ เออแม่มันหันแล้ว
ไม่เป็นไรหรอกเนี่ยมันหันจะมาที่สูงแล้วโอเคโอเคดันมาเลย
แม่มัน
ดันมาลูกพี่
เออที่สูงที่สูงที่สูงนั่นเนี่ย
เอาเอา
ลุงพี่หมุนลุงพี่หมุนคิมดันมานี่
นี่นี่
เฮ้ยเอานี่
ดันมานี่
แม่หัวต่ำให้ละแม่หัว
นี่มา
เอาเออดันมาเข้ามาลุงพี่เข้ามาเลยไม่เป็นไร
ไปเด้อ เอา
หลวงพี่ก็กลัวหลวงพี่นะ
เสียวเลยเอามามาใกล้แล้วใกล้แล้วลงมาเออ
เอา เดี๋ยวมาอยู่ข้างเลยอยู่ข้าง อยู่ข้างเออเอา
เอานี่
เอา
เอาไปไหนแล้วอยู่
นี่เอา
เอออยู่กัน
ชี้หน่อยชี้จุดชี้จุด
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอา
อ่าอันนี้
ดันเข้ามาดันตูดเข้ามาเดี๋ยวพอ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 ก่อนพอก่อน
เอานิ่งเลย
มันได้กินแล้วล่ะได้เขาได้กินแล้วเขาได้กินแล้ว
หามาหามา เดี๋ยวอันนี้มันจะ เขียว
เอาดันมา โอ้ย ไม่
เลือดเยอะด้วยมันจะ
เอาไม่โค้กล้วยพ่นออกก็บ้างนี่
โอ้ยไม่มีเวลาเลย
เอาไว้ก่อนก็ได้จับไปก่อนซื้อก่อนเอา
จับไปก่อนจับไปก่อนก็ได้
ไปเฉยๆก่อน
จับไปเฉยเลย
ว่าสิเรียนหอนหางสี่แล้วนี่
ให้มันได้กินบ้างเลยมัน
ได้กินบ้างแล้ว
มัน ให้มัน
เออนั่นแหละเออนั่น
ถอยหลังถอยหลังมา
แต่มันดูดนมดีเนาะ
อืมกินนมดีแล้ว
กินไปแล้ว
ดีนะเอาเออกินแล้ว
ดูดแล้วดูดดูดเลย
แล้วกินได้หลุด
กินดีนะ
อ๋อดู
แล้วมันยังไม่นี่นะ
นี่จะแข็งแรง
เดี๋ยวเขาดูเดี๋ยวมันวันเดียวนั่นแหละพรุ่งนี้กินนมได้มันก็นี่มันกินนมได้มันแข็งแรงกว่านี้อีกวิ่งไล่ชนไล่อะไร
เอา
เอาหาหานี่แล้ว
นี่นี่
ไปลองกินนมน้อยไป
เดี๋ยวเดี๋ยวครับจับไว้เฉยก็ได้ เออ
โมโหแล้วว่ะ
หลวงพี่ก็กลัวหลวงพี่กลัวหลวงพี่กลัวหลวงพี่กลัว จับไว้เฉยมันมันไม่ทำอะไรหรอกไอ้นี่ไม่ทำอะไรหรอก
เออนี่
แค่เดินตามลูกเฉย
อะไร
โอเค
มาทำไมอ่ะ กิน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 
เขาเยอะแยะ
กินกิน
แล้วบอกพ่อเยอะแยะเลย
ไม่ใช่นมนู่นนมอยู่โน่นแม่
ก็กินได้สามรอบแล้วครับนมสี่รอบแล้ว
นมต้องไป
<coughs> น่ารักมากเลยครับ
กระโดดแล้วครับแต่คนนี้เอียงแล้วครับ
แม่ก็นิสัยดีนะครับ
ไม่อยู่แล้วครับ
ไปแล้ว
<coughs> ไปอยู่หมองสูงเลยไปตะพุเลยไปไปทางหลวงพี่มดรอดไปคิม หมุนนะพี่
แล้วเลย
เออหลวงพี่ค้ำเลย เอออยู่ใต้ท้องเลย
อ่า
นั่นแหละเออเป็นหมอเหรอหลวงพี่ เดี๋ยวให้ใครให้หมุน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 คิมดันไปอีก
หันตัวไปโน้นอ่า
หลวงพี่ถอยหลังอีก ถอยหลังอีกหลวงพี่ถอยหลังอีกมันเข้ามันต้องมาอยู่ช่วงจังหวะนี้เออเข้ามาเลยไม่ยี่ไม่ต้องกลัว นั่นแหละ
หลวงพี่หลวงพี่มุดเข้ามา
แล้วก็มีอะไร
นี่แหละผมเป็นพาเป็นหมอแล้ว
แก
<coughs> นี่แหละจะมีลูกนี่แหละจะมีลูกแล้วนี่ <coughs> เออดันงวงขึ้นด้วย จับงวงขึ้นเออนะไม่ขึ้นแล้ว ต้องรอจังหวะต้องรอจังหวะ
ไม่ยอมขึ้นเอง
<coughs> เดี๋ยวต้องรอจังหวะ
แล้วตอนแรกกินเองยังไงอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
จับใส่ปากแล้วจับใส่ได้กินแล้วเออ
อ๋อจับจับให้ใช่ไหม
ได้กินสามสี่รอบแล้วได้กินสามสี่รอบแล้ว
ตกลุมตกบักแล้วนี่เอาสามคุณอีก
ก็ดูดเร็วดู ดูดดูดดูดดีอยู่ มั่วอยู่
ฮะ
ห่วงลูกห่วงลูกกิน
อิหยังอิหยัง
เดี๋ยวอยู่มัน
ตึงสามคุณอีก
มันมันมาบ่ได้ที่มันต้องผูกกันใส่กูนี่อีกตะดวงมัดโซสันกูนี่อีก
ฮะ มันจะถอดได้แล้วนี่
ใส่สันกูนี่อีก เอาเอา
กินนมไหม
สเกิลสเกิลสเกิลอยู่พุ่นมาใส่แล้วก็ดึงดึงเข้ามาเรื่อย
นี่มาคันอยู่ ก็หามามากก็มาคันไว้กันเลย
อืม
ไม่ต้องถอด
ตัวอยู่น้ำสัวแหละ
ครีมตัวอยู่ไว้ใส่ลูก พัดลม
ยี่นมอยู่พี่
มันเรียกแม่มันเรียกกินนม
พายแก้วน้องพายแก้ว
พ่อมาตั้งชื่อให้พลายแก้วแล้วนะครับ
พอมาตั้งชื่อ
เออแข็งแรงแห้งบอกไม่ต้องสร้างมันสร้างมัน เออกินได้สามสี่เทื่อแล้วพุ่นนะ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 
นี่เอามา
อันนี้จับ
เออ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ตาพุ่นกับสิดึงเอา <coughs> หมุนอีกแล้วหมุนอีกแล้ว
หมุนก่อน ถอยมา
ไม่ถีบหรอก
นั่นน่ะสิ
ถอยลูกถอยมาเอ็นถอยมา
ไม่ถีบอันนี้ ถีบ มันจะเอาดูแต่ลูกมันอย่างเดียวไม่สนใจอย่างอื่นหรอก
ถอยเย
อัน้นี้ เห็นไหม
มา
อ๋อจะมองหาแต่ลูก
ถอยมา
เออจะกอดแต่ลูกไว้อย่างเดียวนะ
เอาลูกมันมานี่กระเดกนี่ มาเช็ดมา เออเออมาเช็ดมาเช็ดมวย
อีกอีก อีกอีกเขาอีก
เช็ดมา
ชิดชิดเลย
เช็ดมา
มันอยากให้กินนมเลย ได้กินอยู่
เข้าบ่
เดี๋ยวนะ
เรียกลูก
เออนั่นแหละ
อืม
เอาเอาเลย
บ่ต้องคันดอกแซงสั้นไว้พอ
อะไรนี่อะไรนี่อยู่นี่
อย่าจับงวงเอา
ฮะเหรอ
ครับ
เขาไม่ให้จับ เขาหวง
เดี๋ยวก็แข็งแล้ว มันยืนได้ก็ปล่อยแล้ว
อันนี้ก็ชี้อยู่เนี่ยนมอยู่นี่ นมอยู่นี่
เอาเข่า
นี่นี่นี่ อันนี้แค่ไม่เหนื่อยนะนี่เฮ้ยแต่บางตัวน่ะเหนื่อยกว่านี้อีก เดี๋ยวรอก่อน <coughs> อะไรวะ
เข็มหนูเข็มหนู ตกใจอะไรห้อย
ต้องใช้ขาด้วย
เอามองตั้งไว้ก่อน โอ้
จับจับจับแค่ลูกคอกันนั่นเขาหนึ่งอ่ะ
ไม่
ไปผมพายแล้วไป ลงขายมาแล้วยังไม่ลงเหรอลงเลยเอาก้าวลงลงหมดแล้วนี่ที่อยู่นี่อย่างอะไรเนี่ย
ไปสวดไปสวดไปสวดใช่ไหม
สวดด้วย
อ๋อสวดสวด
อ๋อเช้าเลยเหรอ
ไม่สวดก่อนค่อยฉันเนี่ย
ใช่สวดก่อนฉัน เกิดนานแล้วเกิดนี่เกิดใหม่ฮะเกิดนานแล้ว
เต็มขาเลยยุง ยายตื่นพอดีเลย ยายตื่นตีตีกว่า
โอ้ตก
ถึงทางนิพพาน
อ๋อน้องชื่อพลายแก้วแล้วนะครับหลวงพ่อมาตั้งชื่อให้เมื่อเช้านะครับ
เอาตะบูมาดิ
ไม่เป็นไร
โอ้ยหัวหลวงพ่อเราก็ไปไม่ได้หัวเราทำหัวก็
เดี๋ยวไม่ได้กินนะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ทำไม่ได้
สั่งออกลูกมาพากันลูกมาเบิงซอยเลย
โอ้ โอ้
ไม่มาช่วยเลย
โอ้
ไหน
คอมเมนต์ก็เงียบหมดเลยได้หลงทีไปนี่ จ้าเงียบตะกี้ย่าง
ดันไม่ได้นู่นนู่นนู่นมาแม่นนู่นนี่
ดันมาจะดวงเอาเขาดันมา
เดี๋ยวเดี๋ยว ดันออกมาพี่ดันมาพี่
กลัวอยากมา
หมุนหมุน
เออ
เออจังซี่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ปากเลยไม่ใช่มันจะถึงเหรอ
หัวขึ้น เฮ้ยมันยังเตะ
แล้ว ไปแดงเขาเนี่ย
ให้ลูกกินนมก่อน
ไปแดงเขาเนี่ย
เนี่ยมันเร็วเลยเนี่ย
เอ๊ะเนาะมือน่ะ
บางตัวเข้าใกล้อย่างนี้กระเด็นกันหมดเลย แทงจนหน้างวง คุณหมด
เอาดันมา ดันบ่ได้มันต้องเอาเขาดันดันถ่ายมา ปล่อยปล่อยก่อน
ขาไปเลยขาไปลูก
เอา
นี่เอากระสอบมันอยู่นี่ด้วยกัน
มันตำนะมันตำแห้ง
ไปผมว่าเร็ว
เดี๋ยว มันแห้งแล้ว
เบิร์ดมาเนี่ยให้เบิร์ดลงแทนผม
กูยังไม่มา
โอ้โหเท่
มั่วแล้วเจ็ดโมงเบิร์ดมาแล้ว
ยังไม่เจ็ดโมงอ่ะ
เจ็ดโมงเจ็ดนาทีแล้ว
ไปหน่อยเนาะนี่
เอาเอาเอาเลยเองแล้ว
เออนั่นโอ้ยไหลเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวปล่อยก่อน เอาเด้อ ดันมา เดี๋ยวได้กินเดี๋ยวได้กิน
เอาดึงไม่เอากันเอาตุ้ยเอากันเดี๋ยว
ไม่ ไม่ได้กินสัก สี่ห้าวันก็ไม่เป็นไรหรอก
กระโดดเข้าใส่
เอา
เอา
ที่ออกจากถุงเลยนะ
ดันไป ดันไป
น้ำตาไหลเลย
เอา ดันมาเอาเข่าดันมา
เออเอา
พอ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  โอ้ยเหยียบเลยวะ เหยียบผู้ขาเลยพอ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 งั้น
โอ้ยมันอุ้มไม่แห้ง
บักทองขาพอ
บักทองบักทอง อยู่ซื้อ
โอ้ทรงทรงผมนี่ต้องไปต้องให้ช่างแดงตัดให้แล้วเนี่ย นี่ไง
ปุ่นปุ่นปุ่นหาหาแล้วหาแล้ว หาแล้ว เอาโยม เอามา ของเฮาบัดนี้ตาเฮาเฮาสู้กันบัดนี้
อ้าวอาปากแล้ว
มันตำให้ ตำแห้ง เอา นี่แม่มันผืนมันตำนี่แม่ โกยดินเข้ามาโกยดินตัวนั้นเข้ามาเอาออกก่อน
ดึงถุงไป
เอาออกก่อนเอาลูกออกโกยดินเข้ามา
อ่ะยิ้มไปเอาเรามาอุด
ปล่อยไปปล่อยไปต่อมาขุดกันเลย ตามแห้งนี่
นู่นไงจอบ
มันจะชักยาไปใช้ตรงนี้น้อยๆนี่จะได้
มึงคือแม่มึงนะมึงคือแม่มัน เนี่ยหูคือพ่อมึงกับพ่อ
ไอ้โหดคือพ่อวะไอ้โหดคือพ่อวะ
แม่หูคือพ่อแล้วอย่านะ
อย่านะมีเกร้ายนะอยู่นี่นะ
พ่อเลยจะรอ
เพราะมันเนี่ยหากินอีกมันเนี่ย
ไอ้ตัวมัน
ดันเขามา คุณหิวเหรอ
มันไม่หิวว่ามันหิวมันกินเอง ตอนมันหิวจริงๆแล้วมันหาที่ไหน หิวจริง
เอา
ให้มันชินให้มันชินก่อนให้มันชินก่อนให้มันชินก่อน
ปล่อยนะคุณยาย
ให้มันชินก่อน อ๋อหลายเที่ยวได้แล้วมันหากินเจอแล้วทีนี้มันหาเจอ แต่ยังล่ามันไม่ได้ตัวเล็กอะไรมา
เอาเอาตรงไหนมาก่อนจะมาจ่ายค่าต้นไม้ก่อนเบิกให้
เอาดันไป
เจ็ดหมื่นสองพันค่าส่งสองพัน
เอา
เอาเนี่ยนะ
ไรเราเหมือนกัน ใหญ่ขึ้นมากมึงไร
กูนะ ลูกพี่นะเนี่ยพ่อนะรู้ป่ะ เออไม่ใช่เห็นหน้าจะไล่วิ่งกันนะไล่กันไม่ใช่นะ เอาเอา เอาได้แล้ว ได้แล้วดูดละบนจบจบอยู่
มึงนั่งแม่บังคามึงหลอกขาลงกัน
ยกขาหนาเนาะ
โอ้
ขาจบจบจบ
นั่นไล่อยู่
เออมันจะกินหลายที
ตัวนู้นเมื่อไหร่ข้อละนานตัวนู้นเมื่อไหร่ข้อ
เอาเอาเต็มเลย
ตัวนู้นเมื่อไหร่ตัวนู้นเมื่อไหร่ข้อ
โอ้ ยาวเลย
เอา ยาวเลยคนคนแบบมันเร็วได้นะครับ
ไปไม่ต้องไป พอแล้วกินได้แล้วมันหิวมันไปกิน
เราจะเอาเขาเลยไปเลยไหม
เดี๋ยวให้มันแข็งไปอีกวันอู้
หมอไปเลยก็ได้เด่นช่วงนี้มันง่ายกว่าได้ เนาะ เอาอีกแหละ เออแต่กินเราไปสิวัดติดใจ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 อ่ะได้ติดใจอ่ะได้กินแล้วติดใจ
หลายรอบไปเนี่ยมึงไล่กูมึงไล่กูหรือมึงเนี่ย
ได้กินหลายรอบแล้ว
ต้องไปบอกแบงค์
ห่อนละไดนี่เฮ็ดจะได้นี่
พอแล้วเขาไปทันทีเอาเขาไปช่วยกัน
ห่อนละไดนี่
อ่ะเดี๋ยวผมจะเอา
เอาสู่เนี้ยยามาต่อ
เปิดยัง ห้องเปิด
สู่ยามาต่อเลยแล้วก็ดึงไปไปดึงไปเก็บเก็บไปเรื่อย
เอาตัวนี้วะ ตัวนี้ละ เอาตัวนี้
ตัวยาวเลย
เอา
มันต้องหมุนมาเลย
แล้วต้องมุดเอาบ้างเลยรถมันเห็นเลย
วันนี้เขาไม่ชื่อทองก้อนอ่ะ ทองก้อน ใช้ชื่อไผ่แก้ว ใส่เขาดูขุนแผนออกมา ใจ ดูนางมันทอง เดี๋ยวเป็นตัวผู้
วันนี้ห้องมันเอาไปเก็บ
บีมบีม
เออตรงนี้ไม่ต้องมุดนะ
ตาไหล
สวัสดีผู้ชม สองพัน คนครับ
ครับสวัสดีครับเอ้า ไลฟ์สดทางช่องไง
ไม่ถึงหรอก
มันหลุดไปตั้งแต่เช้านู่นมันหลุดไปแล้วรอบหนึ่ง
ห่อนได้นี่ตะบูเฮ็ดจะได้นี่
เอาไปเดี๋ยวนี้ดิ
เฮ้ยเขาเขารักซิปไหมเขารักเขารักหยังรักเหนื่อยอยู่
รักหน่วย รักหน่วยรักหน่วย คนยังไม่ตื่น
ยินดีต้อนรับสมาชิกใหม่ เขาสร้างเพจเขาเนาะ
พาลูกไปนะ อยู่ห้องอยู่บ้าน
ที่มันต้องขึ้นข้อคนนึง
บ้านไหนนะ
ข้อข้อนายมากกว่าตัวเดิม
เอาโทรศัพท์นี่ อีบีมถ่ายบีม
มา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 
จับยางออกไปน้ำนี่
บีม มาจับโทรศัพท์ปล่อยเลย ตอนนี้จะเอาพายแก้วเข้าไปในโรงช้างนะครับ
บ้านใหม่
ไปขึ้นบ้านใหม่ใช่ เดินระยะทางไกลหน่อย
และและ อ่ะแล้วแม่ก็ต้องไปอยู่นู่นด้วย
ก็ไปด้วยกันดิ เริ่ม
ไปอยู่ที่นู่นเลยใช่ไหม
ไปนู่นเลย <coughs> เดี๋ยวเราก็จะพยุงไปเรื่อย
งอยัง
ที่ต้มน้ำมันอยู่ใส่วะ
บอกแยกเยอะไป
เดี๋ยว พี่เดี๋ยวกำลังออก
เอ้าพร้อมยัง
พร้อมแล้ว เลย
แกมา
เดี๋ยวครับยังไม่ใส่
แกมานี่ยกยกเออยกเออนั่นแหละ พยุงไปเรื่อย แล้วก็จะพยุงได้มาดิ
นี่สามห้าห้า
ไปไป ลูกพี่เดินเลย
ไปเร็ว
พี่นัน
เอาลูกมันมา
พี่นันเดินข้างหลังเออนั่นแหละพี่ขาไม่ดี
มาลูก มา
เบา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 
พ่อกูไปอยู่เฮือน
เกาเงื่อนแล้วเกาเงื่อนแล้ว
ไปไปเอา
เอาหลอกเลย
เอามาตัวมุนมา
ดึงดึงยกยกไปเรื่อย
เอาเจ้าเอาเขาว่าดันดากนักเราบ่เปลี่ยนมวยนะ เอาคุณเป็นบ้ามวยกันนะ
เออนาย
ไปแกมา
มา
ไปแกมาทว่า
โอ้ยมันไปหลุดมันเป็นยังไงมันปนเลย
มัน
เอ๊ะซาเล้งไง
แกมา
ซาเล้งก็ได้ป่ะ
ย่างไปเรื่อยไปเรื่อย
เนี่ยโดนหลอกสามชั่วโมง
ยางคุณแม่ไปที่คุณ
เออ
เออเดินลูกเดินเดิน
เขาคอมเมนต์มากกับบอกเขาเนี่ย
แม่ตะบู
บ่เห็น
โอ้ เดี๋ยวก่อน
เมื่อยขา
เห็นบ่ท้ายคือว่าอย่าส่งคือเว้ย
ผากยังได้คนผากบ่เป็น
พากูเป็นไอ้พี่
มา
อ่ะแน่
ไปเลยไป
ครับ ตัวน้อยตัวเล็กเข้าลงข้างช้างแล้วนะคะ
เดินเดินเดิน เดิน ไป
เออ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 
เออเออเออ เออ
แบ่งบักแบ่งบักแบ่งบักแบ่งหมูกัน โอ้ยยังไป
แบงค์ค้างแบงค์ค้างแบงค์งงอะไรทำอะไรกันแต่เช้าเลย
โอ้ย
นี่แหวงโซ่อยู่น่ะ
กวาดไม่อยู่นี่ กวาดไม่อยู่ว่าเป็นยัง
ทำไมพ่อไม่ดูแลเลยเนี่ยพ่อไม่ดูแลปล่อยอยู่เนี่ย
ปล่อยอยู่แล้วไม่รักแล้ว
ขอดอกไปรถ
พ่อไม่ดูแลเลยพ่อมาดูมาดูน้องใหม่
พักขา ถ้ายืนยืนอย่างนี้มันแข็งไว้ ดีนะแม่มันเอาง่าย
เออแต่ไม่เอาหยานกพี่เอ้ยผมไม่อยากบอกดอกพี่ปล่อยนั่งห้องแล้วนั่งห้องให้เลย
ครับตัว
นั่งห้องแน่ๆเลยผมพูดได้
นี่ก็ถ้าภูมิไม่ทันก็สู้ครับ ไม่เหลือถ้าภูมิไม่ทัน
ไปให้มันพ้นหน้าไอ้นี่ก่อน
อ่านคอมเมนต์นั่นไม่รู้
ฮะ
อ่าน
ระวังครับ
มันบ่คืน
เบื้องหลังนั่นเนี่ยแหละ
ผมเป็นยังไง
กำลังลูกมา
แดงเห็นน้องมาลูกเห็นน้องมาเออเออมันจกดมไงเหรอดมไงเหรอหูกลางเหรอเออเห็นน้องมาเห็นน้องมา
ดูน้องหน่อย
หลงทางร้านใหญ่
เห็นน้องมา เห็นน้องมานี่เห็นน้องมาแบง แม่เห็นน้องมา เออแบงเห็นน้องแล้วเบิ่งตาเหลือกมาเลยว่ะ แบงเห็นน้องมาลูก
มองยาไหมนะจะน้อยแน่นอนนี่
ลงตลาดแทนด้วย
พี่บอกให้ลงศาลา
ไม่สนใจหญ้าเลยช่วงนี้
ไม่เอาเลย
ไม่กินเหรอ
ไม่กินหรอกช่วงนี้
เข้าไปใกล้แล้ว
ไป
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
วันอยู่นี่ถ้ากวนไม่อยู่ว่าไปยัง ถ้ากวนมันเอาไม่อยู่ต้องไล่
เอารู้
หวง
เพิดกวนมันก่อนไง
เสื้อเหลืองเหมือนกันไม่เป็นไร เสื้อเหมือนกัน
แต่หลวงพ่อยังมาเดินไปจับลูกงาเลยมันจะเอาใช่ไหม
เออ
ผมก็ผมยังตกก็มันจะเอาหญ้ามาอยู่ในกินโอ้
หลวงพ่อหลวงพ่อรู้เหมือนกัน
ครับผมก็มองอยู่โอ้ผมไม่กล้า
หลวงพ่อแกก็ฉลาดเหมือนกัน แกก็
วัดเรามีหลวงพ่อองค์เดียวนะต้องดูแลกันช่วยกัน
อ๋อมีอยู่มีหลายองค์อยู่
โดนตบแบบโดนตบแบบที่โน่น อ๋อที่
เอาเอากลับบ้านแล้ว
เดี๋ยวนะ
เอา
ก็ล้างยากของมัน